สองธรรม ครับก็ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันเลย ถวาย ผ้าไตรก่อนเลยเนาะถวายผ้าไตร ถวายขันบูชาธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มา สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิอัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ วัตถุนิ ธัมมัสสะปูเชมะปัจจยทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโห ตุ
สาธุโขภปชิโต จะทุนรโพ ติอี ติอี อันอโรคดี พ่อแม่นั้นท่านมีสุข แสนสนุกร่มเย็นเห็นสวรรค์ สุขเกษมอิ่มเอมเปรมชีวัน พ่อแม่นั้นสุขที่สุด เพราะบุตรดี นวอโรกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้เทศสอนเจ้านาคคือเจ้านาคณัฐภัทรหรือว่ากัปตัน ที่เขา จะไปบรรพชาอุปสมบทเป็นสมมติสงฆ์ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ในเบื้องต้นนั้นก็ถือว่าเจ้านาคณัฐภัทรนั่นมีจิตมีเจตนา ที่จะได้เป็นศาสนทายาทของพระศาสนาโดยแท้และก็แน่นอนนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ดีหากแม้ว่าไม่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาวงศาคณาญาติ มีความศรัทธามีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาแล้วไซ วันนี้ ในขณะนี้ในสถานที่แห่งนี้ ก็คงจะไม่ได้มีเจ้านาคณัฐภัทรหรือว่ากัปตันเนี่ย เป็นศาสนทายาท ของพระศาสนาโดยแท้และก็แน่นอน ก็ต้องขออนุโมทนากับปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเพื่อนสนิทมิตรสหายที่มาร่วมกันอนุโมทนาในการบรรพชาอุปสมบท ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณย่ารำพวนขุนมัทุรส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อเพินคุณแม่รัตนาขุนมัทุรส ถ้าทางภาษาราชการว่าบิดามารดาถ้าพูดภาษาปากว่าพ่อกับแม่ฟังแล้วมันกินใจ พ่อกับแม่ตลอดทั้งพี่ป้าน้าอาเพื่อนสนิทมิตรสหายที่มาประชุมกันณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งนะเขาเรียกว่าบรรณาการสร้างเป็นอลังการอย่างสวยสดและก็งดงาม เนี่ยเขาเรียกว่าพ่อกับแม่ตั้งใจ เจ้าภาพนะโดยเฉพาะเจ้านาคก็เช่นเดียวกันตั้งใจจะบรรพชาอุปสมบท นี่ก็ถือว่าเป็นบุญในเบื้องต้นแล้ว นะเป็นบุญในเบื้องต้นสำเร็จ นั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ดีวันนี้เนี่ยวันนี้จะไม่เทศมากมายนักโยมเอาพอรับรู้ พอจะได้เบิกบายสีดูแล้วคลุมเนี่ยคงจะเป็นพญานาคนะ สวยสดงดงามโดยแท้และก็แน่นอน พอดูจากการวางพานบนนู้นนะสีใบตองพานเทพพานพรหมนะอุดมวิเศษ นี่คือการบูชา นะโยมนะคือการบูชาโดยแท้และก็แน่นอนนี่เอาไว้ลุ้นกันแล้วกัน ฉะนั้นแล้วในการบรรพชาอุปสมบทพูดง่ายๆว่าบวชนั่นเอง คือบวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นะเขาเรียกว่าหนึ่งคือบวชนะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาประการที่สองคือบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดา และประการที่สามเนี่ยบวชเพื่อหลุดพ้นนะบวชเพื่อหลุดพ้น อันดับแรกคือการบวชสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ก็คือว่าเจ้านาคณัฐภัทรเนี่ยนะจะเข้าไปบรรพชาอุปสมบทหรือว่าบวชเนี่ย นะเขาเรียกว่าตัด นะกิเลสทั้งกายวาจาใจและนะการบวชคือการศึกษาในเรื่องของพระธรรม ก็โดยอาศัยกุลบุตรนี่เนี่ยบวชสืบต่อกันมา หากแม้ว่าไม่มีกุลบุตรเนี่ยนะพระพุทธศาสนาก็คงจะไม่มีความเจริญมาถึง 2568 พระพรรษาโดยแท้และก็แน่นอน ก็ต้องอาศัยกุลบุตรนี่แหละนะบวชสืบต่อเข้ามาเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ก็ต้องศึกษานะในเรื่องของระเบียบพิธีศาสนพิธีรู้จักหลักของทางพระศาสนา หากแม้ว่าเราจะบวชมากบวชน้อยนะไม่สำคัญ นะขอให้เราในบวชอย่างเจตนาตั้งใจ บางคนเนี่ยบวชมาเกือบ 20-30 พรรษาแต่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติก็คงว่าแต่ไร้ค่า ไม่เหมือนกับบวช5 วัน 7 วัน 9 วัน 15 วันแต่ท่านประพฤติปฏิบัติในหลักของพระธรรมและวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั่นแหละนี่ก็ถือว่าพระรานิสงส์อย่างมากมายนั่นเอง นะฉะนั้นแล้วเจ้านาคณัฐภัทรหรือว่ากัปตันวันนี้ตั้งใจ นะตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเพื่อจะหลุดพ้นอาสวะกิเลสและก็บวชสืบต่อ อายุพระพุทธศาสนานั่นเอง นี่ประการที่หนึ่ง ส่วนประการที่สองคือบวชสนองคุณบิดามารดา อย่างง่ายๆนะเจ้านาค นั่งไปแล้วก็ค่อยๆคิดตามลำดับว่าจริงเท็จอย่างไรนั่นนะ ถ้าในสมัยคุณพ่อคุณแม่รักกันใหม่ๆเนี่ยเจ้านาคเคยถามพ่อกับแม่มั่งไหม ว่าพ่อแม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ก็เอาก็ความรักคือการให้อภัยซึ่งกันและกันพูดจา นะไม่มีช้ำนะเจ้านาคนี่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นท้องแรกนะเจ้านาคเคยถามนะแม่มีความรู้สึกอย่างไรพ่อมีความรู้สึกอย่างไร พ่อแม่ทุกคนจะตอบเอ้ามันก็รู้สึกความรู้สึกยินดีปรีดานั่นสิว่าเราจะได้พ่อเป็นพ่อคน เป็นแม่คนแล้วนะความรู้สึกของพ่อตรงนั้นนะความรู้สึกของแม่ตรงนั้น เจ้านาเคยถามไหมเล่า ถามพ่อถามแม่ดูไหมเล่าว่าแม่กับพ่อมีความรู้สึกอย่างไร และผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่เสียสละเนี่ยเขาเรียกว่าเพศแม่ อย่างน้อยๆเนี่ยในช่วงระยะตั้งครรภ์ถึง3 เดือนนะ9 เดือนเนี่ย3 เดือนแรก อาการแพ้ท้องเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะเจ้านา นะอาการแพ้ท้องเนี่ย ถ้าสมัยก่อนนะหมอตำแยเจ้านาเคยได้ยินไหมแล้วหมอตำแยสมัยนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว นะหมดตามยุค นะถ้าสมัยหมอตำแยเนี่ยรุ่น50 60 ปีเนี่ยนะทัน นะ50 ปี 60 ปีกว่านะทันเลยแล้วหมอตำแยเนี่ย หมอตำแยเนี่ยอุ้ยนะถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็ไม่รอดนะเนี่ยหมอตำแย นะแล้วก็สมัยก่อนจะมีผีกระหังผีกระสืออีกได้กินข้าวเลือดจะมาจะเอาหนาม เนาะเอาหนามมันมาคอยวางเอาไว้ใต้ถุนบ้านมั่ง สมัยก่อนนะเจ้านาลองถามดูได้เนี่ยว่าจริงไม่จริงเนี่ยถามยายถามย่าเนี่ยถามปู่ดูเนี่ย นะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วทันสมัยนะบางทีเนี่ยคลอดออกมาเนี่ย นะน้ำหนักเด็กไม่ได้สมัยนี้เข้าตู้อบเลยนะอบเนี่ยนะทันสมัยสมัยก่อนรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอด เข้าเดือนที่9พยาบาลอุ้ยกว่าเด็กจะกลับหัวเนี่ยน้ำค่ำจะเดินเนี่ยของแม่น้ำบางทีเด็กมันไม่กลับหัวมันทรมานนะเจ้านะ ไม่เชื่อลองถามหมอถามพยาบาลดูได้บางทีเด็กมันไม่กลับหัวเนี่ยอุ้ยแม่เบ่งแล้วเบ่งอีกนั่นแหละคุณแม่เบ่งเบ่งเบ่งเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะเด็กมันไม่กลับหัวต้องทรมาน แม่เสียทั้งเลือดเสียทั้งเนื้อเสียทั้งนะทุกสิ่งทุกอย่างแม่ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า นะพ่อก็ตั้งใจเต็มที่ ฉะนั้นแล้วนะเมื่อคลอดออกมาเสียงเอาแว ประโยคแรกนะ หมอพยาบาลบอกว่าเป็นผู้ชายนะอุ้ยแม่เนี่ยที่เสียเลือดเสียเนื้อเสียน้ำเนี่ยแม่ดีใจความเจ็บปวดรวดร้าวหายเป็นปิดทิ้งเลยนะเจ้าหน้า นะแต่ความใจลึกๆของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ดีถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากให้เป็นแม่บ้านแม่เรือน ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อยากได้บวชได้เรียนอย่างเช่นวันนี้นะเจ้านาคณัฐภัทรหรือว่ากัปตันนั่นเนี่ยวันนี้เลยนะเนี่ย พ่อแม่เนี่ยตั้งใจอย่างยิ่งเลย จะได้เห็นชายผ้าเหลืองปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเพื่อนสนิทมิตรสหายที่มาร่วมกันอนุโมทนาในวันนี้ อยากจะได้เห็นชายผ้าเหลืองเจ้านาคณัฐภัทรหรือว่ากัปตัน จะได้อนุโมทนาบุญนั่นเองนี่นะเจ้านาคเนี่ยความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่อย่างนั้น ฉะนั้นแล้วเมื่อคลอดกำเนิดเกิดกว่าเนี่ยกว่าจะเลี้ยงเติบโตมาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเจ้านาคว่าจริงเท็จอย่างไร นะถ้ายิ่งอายุประมาณขวบสองขวบเนี่ยนะเจ้านาค แม่เวลาจะไปไหนมาไหนก็กระเตงกระเตงไปจะไปไร่ไปนาไป แม่ก็ต้องกระเตงไปแต่บางทีร้องมาแล้วเด็กกันเนาะร้องแม่ไม่สนใจใครนะควักน้ำนมมาให้ดื่มกิน เจ้านาคนึกถึงที่เด็กอายุประมาณ2 ขวบเกือบ3 ขวบแล้วฟันน้ำนมมันกำลังขึ้นนะ แล้วกัดหัวนมแม่ผสมกับเลือดนะให้กินกี่ครั้งแม่ทนทุกข์ทรมานมาเนี่ยแม่เคยบ่นเคยว่าเคยด่าไหมแล้ว ไม่มีมีแต่ให้เอาลูกกินให้อิ่มนะโตขึ้นจะได้เป็นคนดีของแม่ โตขึ้นจะได้เป็นคนดีของพ่อเป็นคนดีของประเทศชาติแล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนไม่เกเร เนี่ยความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เท่านี้เจ้านาคนะเท่านี้ เจ้านาคเคยถามพ่อถามแม่ไหมว่าเจ้านาคแน่นอนซบอกแม่กี่ครั้งนอนซบอกพ่อกี่หน เคยถามไหมล่ะ นะเจ้านาคนะกัปตันเนี่ยหรือว่าเจ้านาคณัฐภัทรเนี่ย ถามพ่อถามแม่มั้งไหมแล้ว ก็ซบอกกี่ครั้งเนี่ย แล้วเอาตีนน้อยๆนะถีบหน้าพ่อกี่หนถีบหน้าแม่กี่ครั้งแม่เคยบ่นเคยว่าเคยด่าไหมแล้ว ยิงหัวเราะลาเนี่ยอุ้ยแม่กับพ่อเอาใหญ่เลยเอาตีนถีบหน้าเราใหญ่เลยเนี่ยตีนน้อยๆเนี่ยเจ้าหน้า ลองถามแม่ถามพ่อดูสินะ พ่อกับแม่ให้ขี่คอนะถีบตีหัวดึงผมนะเจ้าหน้า กี่ครั้งกี่หนแล้วเจ้าหน้า เนี่ยลองคิดดูแล้วแม่เคยบ่นเคยว่าเคยด่าไหมแล้วไม่มีพ่อเคยบ่นเคยว่าไม่มีเอาอีกลูกเอาอีก นะเห็นไหมเจ้าหน้านี่เนี่ยพ่อกับแม่นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องนอนห้องแรกคืออกของแม่คอของแม่ที่เราซบอกนั่นเนี่ย แล้วพ่อกับแม่เนี่ยเป็นหมอเป็นพยาบาล เจ้านาเคยถามพ่อกับแม่ไหมว่าตั้งแต่เรากำเนิดเกิดคลอดจากครรภ์มารดาหรือของแม่มาเนี่ยเราไปหาโรงหมอโรงพยาบาลกี่ครั้งกี่หน ถ้ายิ่งสมัยนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนนู่นไปฉีดวัคซีนนี่สมัยก่อนโรคมันยังไม่เยอะแบบนี้นะ แค่ปลูกฝีแล้วหมอก็ต้องไปตามปลูกที่บ้านนะไอ้แขนทั้งสองแขนนั่นแหละไอ้ที่เป็นดวงใหญ่ๆนั่นนะเด็กสมัยใหม่นี้จะไม่มีแล้ว แต่เด็กรุ่นเก่าๆมันจะมีแล้วมันการเดินได้ด้วยนะไอ้ปลูกฝีเนี่ยยิ่งอายุเยอะมันก็จะค่อยลงมาเรื่อยๆแปลกแต่จริง เนี่ยสมัยก่อน แต่สมัยนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะลองถามที่ยิ่งหนทางไม่สัปปายะนะ กว่าดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสองลูกตัวร้อนเป็นไข้แม่ก็ต้องพยายามไปหาโรงหมอโรงพยาบาล นะกี่ครั้งกี่หนนะเจ้านาคนะเจ้าพัดถามพ่อถามแม่ไปแล้ว เขาบอกว่าให้พ่อกับแม่นั่งบ่าคนละข้างให้ท่านถ่ายขี้ถ่ายเยี่ยวเราบีบเรานวดให้ท่าน เรายังทดแทนน้ำนมเพียงแค่หยดเดียวยังไม่ได้เลยนะเจ้านา ลองคิดดูว่าแค่หยดเดียวอ่ะแล้วกว่าเราจะกินเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยกี่หยดกี่ครั้ง นะเจ้านานะฉะนั้นแล้วพ่อกับแม่นั้นนะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณของท่านได้หมดแต่ถึงอย่างไรก็ดีวันนี้ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เนี่ยเจ้านาคเนี่ยจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาวงศาคณาญา ที่มาร่วมกันอนุโมทนาในวันนี้ในเจ้านาคเนี่ยตรงนี้ ฉะนั้นแล้วบุญคุณของพ่อของแม่จะอธิบายในตรงนี้มันก็คงจะไม่หมด นี่เนี่ยเมื่อเราบวชเข้าไปแล้วเราเปลี่ยนสนถานภาพนะจากเพศฆราวาสเป็นสมมุติสงฆ์ นะก็ต้องดำรงมั่นในศีลสังวร227เป็นเหตุเป็นปัจจัย แล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่าจะเป็นพระเป็นเณรเนี่ยไม่ใช่ดูสีเหลืองๆอย่างนี้นะโอ้เป็นพระเป็นเณร ไม่ใช่ยิ่งเราบวชน้อยบวชมากเนี่ยต้องให้ประพฤติปฏิบัติ หลักของ ในการบวชเป็นสมมุติสงฆ์หรือเป็นพระนะพูดง่ายๆว่าเป็นพระเป็นเณรเนี่ยคือกิจวัตรของเรา กิจวัตรของเราทั้ง10อย่างมาจำเอาไว้คือ1ลงอุโบสถ2เนี่ยบิณฑบาตเลี้ยงชีพ3เนี่ยสวดมนต์ไหว้พระ4เก็บกวาดวิหารรังพระเจดีย์ เพราะเราเป็นสภาพจากเพศฆราวาสสู่สมมติสงฆ์วัดก็คือบ้านของเรา เวลาใครผ่านไปผ่านมาว่าเออลูกใครวะหลานใครวะนะบวชเข้ามาแล้วนะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมดี อานิสงส์เกิดกับผู้ที่มาร่วมงานวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้านะอาวงศาคณาญาติทั้งนั้นเลยนะเจ้านาย คนดีของพ่อเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวเป็นคนดีของประเทศชาติ เปรียบเสมือนกับเจ้านาคได้รับปริญญาอีกหนึ่งใบนะนี่เป็นใบที่สองคือปริญญาแห่งชีวิต นะใช้จนกว่าชีวิตเราจะละจากโลกนี้ไปนั่นเองเนี่ยเจ้านาคขอฝากเอาไว้ ฉะนั้นแล้วเจ้านาคหนึ่งคือการบวชสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสองสนองคุณบิดามารดาสามเมื่อบวชเข้ามาแล้วประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั่นเองฉะนั้นแล้วนะในท้ายที่สุดนี้ยังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ หยิบยกบาลีเอาไว้ในเบื้องต้นว่าสาธุโขภัพพชิโตการบวชนั่นแหละดีเอาละในท้ายที่สุดนี้ ขอให้เจ้านาตลอดทั้งโยมพ่อโยมแม่โยมย่าปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะจงกันเขาเรียกว่าที่มาร่วมอนุโมทนาในการบรรพชาอุปสมบทวันนี้
เตรียมกล้องถ่ายเดี๋ยวเขาถวายขัน
จงมีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบได้ทำแล้วไซและขอให้สิ่งนั้น
เลนส์ใหม่อ่ะ
จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกโยมเถิน เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
อื้อหือ
ปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส